สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอสองไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและก็เอาละครับวันนี้จะพาทุกท่านไปดู How to Train Your Dragon ภาคปัจจุบันเมื่อเวลาเนี่ยมันผ่านไปหลายปีจวบจนมาถึงปัจจุบันมันก็เป็นเรื่องเล่ามาถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีหลังจากภาคหลักของเขี้ยวกุดตอนนี้เรื่องราวพวกนี้มันก็กลายเป็นนิทานหลอกเด็กไปแล้วชาวบ้านในโลกนี้คิดว่ามังกรเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงแล้วจู่ๆมันก็มีดาวหางใหญ่พุ่งมาชนโลกครับเวลาก็ผ่านไปพาตัดมาที่พระเอกของเราเขาก็มากับแม่ของเขาเพื่อที่จะตรวจสอบรอยแยกที่ดาวตกเนี่ยมันมาชนโลกทำให้บริเวณนี้เป็นแผ่นดินที่มีรอยแยกแตกเข้าไปลึกมากๆแม่ของพระเอกเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ทำงานอยู่ที่นี่พอพระเอกลงมาจากฮอเขาก็เจอเขากับดรหว่องดรหว่องก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่นี่เหมือนกันเธอก็ได้พาไปหาลูกของเธอนะครับลูกเธอเนี่ยมีชื่อว่าจุนจากนั้นก็มีพี่สมบัติพี่สมบัติก็มาแนะนำลูกชายของเขาเจ้าสมชายเด็กหนุ่มผู้รักทหารจากนั้นก็มีน้องแว่นขี้อายแม่ของเธอก็ทำงานที่นี่เหมือนกันเหมือนกับว่านักวิทยาศาสตร์และพนักงานจะเอาลูกๆมาทิ้งไว้ที่ทำงานกันหมดเลยและจากนั้นลุงสมบัติก็ได้พาไปดูสถานีวิจัยเพื่อที่อยากจะให้เด็กๆเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ทำอุปกรณ์คิดค้นอะไรใหม่ๆทำอุปกรณ์จากนั้นลุงสมบัติก็ได้พาเด็กๆไปทัวร์ครับเรียกได้ว่าสมบัติทัวร์พร้อมกับบอกพระเอกไปว่าห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาดจะเหลืออะไรครับพระเอกมันก็ออกนอกเส้นทางสิครับแต่พระเอกมันก็กดปุ่มแปลกๆลงมาด้านล่างสุดในใต้ดินเขาเจอกับแสงสายฟ้าสีม่วงมันลอยไปลอยมาจวดผ่านหน้าเขาไปแล้วเจสมอนเนี่ยก็ถามว่าโอ้ยจะเป็นไผมาอยู่แถวนี้ได้อย่างไรพระเอกก็เลยบอกว่าปิดเทอมครับผมปิดเทอมแล้วจู่ๆมันก็เกิดแผ่นดินไหวครับเจสมอนเนี่ยก็ตกลงจากพื้นที่รอยแตกพระเอกก็เลยไปเอาเชือกมาช่วยนะครับแต่ว่าเขาดึงไม่ไหวระหว่างที่พระเอกกำลังจะช่วยเจอยู่ๆเขาเห็นแสงสีม่วงบินผ่านอีกแล้วทำให้พระเอกเนี่ยมันแบกไม่ไหวครับแล้วก็ร่วงลงไปแต่ลุงสมบัติมาช่วยทันดวงดีแท้พระเอกเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วแม่พระเอกก็โกรธมากนะครับว่าลงมาด้านล่างสุดทำไมจากนั้นแม่พระเอกก็พาพระเอกกลับที่พักครับแม่ของเขานั้นยังโกรธพระเอกอยู่พระเอกก็บอกว่าผมจะไม่ไปไหนแล้วครับแม่และระหว่างที่พระเอกกำลังจัดของอยู่นั้นเขาเจอกับหมวกไวกิ้งซึ่งมันเป็นต้นตระกูลของเขาทำให้เรารู้เลยว่าพระเอกมีเชื้อสายมาจากไวกิ้งและสืบเชื้อสายมาจากพระเอกภาคแรกจากนั้นแม่ของพระเอกก็ไปทำงานต่อครับแล้วก็ให้พระเอกอยู่ที่บ้านนี่แหละไปที่ทำงานมันอันตรายพระเอกก็เซ็งมากๆครับเขาก็เลยเอาโดรนบินออกไปเล่นข้างนอกมันไม่ฟังแม่มันเลยเขาก็คิดว่าเผื่อเขาจะเจออะไรดีๆแล้วจู่ๆโดรนของพระเอกก็โดนโจมตีครับทำให้พระเอกต้องปีนลงมาด้านล่างเขาลงมาอย่างลึกเลยครับเพื่อจะมาเก็บโดรนบินแล้วพระเอกก็เห็นที่มาของแสงสีม่วงครับมันเป็นกองหินแล้วเขาก็ได้ยินเสียงร้องดังกึกก้องพระเอกก็ยังไม่รู้ว่าด้านในนั้นมันเป็นตัวอะไรแล้วพระเอกก็ไปส่องไฟฉายครับเจอกับหางของมันจากนั้นพระเอกก็ได้เอาหินหนุนออกจากหางของตัวนี้จากนั้นมังกรแพนด้าก็โผล่มาครับมังกรตัวนี้มันไม่ทำอะไรพระเอกเลยมันเหมือนกับเขี้ยวกุดมากๆโดยมันไม่ชอบแสงไฟฉายนะครับพอพระเอกส่องไปมันก็บินหนีและพระเอกก็มองดูโอ้โห จะกลับขึ้นไปยังไงจากนั้นเขาปีนผากลับขึ้นไปครับแต่ว่าผาเนี่ยมันปีนยากพระเอกก็พลาดครับจับไปที่หินหินแตกและพลาดจะตกลงสู่ด้านล่างมังกรก็บินมาช่วยทันจากนั้นมังกรมันก็พาพระเอกบินกลับถ้ำและมังกรแพนด้ามันก็เริ่มวนๆสำรวจดูพระเอกว่าพระเอกเป็นมิตรไหมแล้วพระเอกเนี่ยก็ส่องไฟฉายดูนะครับโชว์มังกรเลยว่ามันไม่เป็นอะไรจากนั้นพระเอกก็ได้บอกให้เจ้าหนูมังกรรอก่อนเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังหาทางกลับบ้านแต่มังกรมันได้กินของกินครับมันเลยวิ่งเข้าไปตะครุบพระเอกเหมือนกับแมวจากนั้นมันก็เขี่ยกระเป๋าของพระเอกนะครับพระเอกก็เห็นมันน่ารักเลยจะเอามือถือขึ้นมาอัดวิดีโอลง YouTube ดีไหมเพื่อเราจะได้ดังบ้างแต่เขาก็คิดได้ว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวมังกรมันจะโดนล่าจากนั้นมังกรมันก็ได้ไปหาของกินในกระเป๋าพระเอกครับจนมันได้ของกินพระเอกก็นึกว่าโอ้หิวใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะกลับบ้านไปหาของกินมาให้จากนั้นเจ้ามังกรมันก็เข้าใจพระเอกนะครับมันก็เลยพาพระเอกบินกลับบ้านเหมือนมันรู้เรื่องและมังกรเขามาส่งพระเอกครับก่อนจะบินเข้าไปสถานีวิจัยมังกรก็ได้ระเบิดพลังจนทำให้สถานีวิจัยไฟดับครับเจ้าหน้าที่ก็บ่นเลยเลยว่าไฟดับอีกแล้วลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่าแถมที่นี่ก็แผ่นดินไหวบ่อยมากๆจากนั้นมังกรมันก็ได้มาส่งพระเอกครับและพระเอกก็ได้กลับเข้าบ้านตัวเองเช้าวันต่อมาเขาก็ได้ไปหาของกินอร่อยๆไปให้มังกรพอมาถึงที่ถ้ำพระเอกก็ได้ส่งสัญญาณเคาะเรียกมังกรเป็นสัญญาณที่รู้กันครับมังกรแพนด้าก็ออกมาแล้วพระเอกก็ได้ขอให้เจ้ามังกร test อาหารดูว่าอยากกินอะไรสรุปมังกรเนี่ยมันไม่ชอบของกินที่พระเอกเอามาสักอย่างมีสปาเกตตี้มันลองกินแล้วก็อืมเด็กซ์ไม่ได้พระเอกก็เลยเอาของกินมาวางให้มังกรเลือกกินครับสรุปมันไม่ชอบแต่มันไปชอบนักเก็ตปลามันได้กินแล้วมันก็กินครับจากนั้นมันก็แบ่งให้พระเอกพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่กินแต่มังกรเนี่ยมันก็ไม่พอใจครับทำหน้างอนๆพระเอกก็เลยแกล้งเอาอมไว้แล้วมังกรเนี่ยมันก็มองหน้าแล้วบังคับให้พระเอกกลืนอีกพระเอกก็ต้องกลืนครับมันน่ารักจริงๆไอ้มังกรตัวนี้และจากนั้นทั้งคู่ก็พากันนอนเล่นครับพระเอกก็เห็นความน่ารักของมังกรก็เลยอยากจับไปที่หัวของมันและเจ้ามังกรมันก็ได้ตื่นตกใจครับแต่พระเอกก็ไปขอจับหัวเพื่อเป็นเพื่อนกับมังกรสรุปทั้งคู่ก็ได้เป็นคู่หูกันครับฉากนี้คล้ายกับภาคหนึ่งเลย จากนั้นมังกรก็ได้พาพระเอกบินเล่นครับจู่ๆแผ่นดินมันก็ไหวอีกแล้วหินถล่มมังกรมันก็เลยพาพระเอกบินเข้าไปหลบในถ้ำแปลกๆครับซึ่งถ้ำนี้มันก็ได้พาพระเอกเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งนั่นคือรังมังกรรังมังกรนี้มันถูกซ่อนไว้ใต้ศูนย์วิจัยแห่งนี้นี่คือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของพระเอกจากนั้นมือถือเขาก็แดงขึ้นนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าตอนนี้แม่ของเขาเลิกงานแล้วกำลังจะกลับบ้านพระเอกก็ได้ให้เจ้ามังกรรีบพาเขาบินกลับเดี๋ยวแม่เขารู้ว่าหนีเที่ยวจากนั้นมังกรก็ได้พาพระเอกบินกลับบ้านเหมือนเดิมแล้วก็ระเบิดพลังไฟดับอีกแล้วเช้าวันต่อมาพระเอกก็รีบไปหาเจ้ามังกรจากนั้นนางเอกก็ได้ตามรอยพระเอกไปครับเอ้ยไปไหนวัยรุ่นพระเอกก็ชอบนางเอกครับเขาเลยพานางเอกไปดูมังกรแบบง่ายๆเลยจากนั้นนางเอกก็ได้ไปเห็นมังกรตัวเป็นๆพร้อมกับเล่นกับมันนางเอกก็บอกว่าน่ารักอ่ะมันชื่ออะไรพระเอกก็บอกว่ามันมีสายฟ้าอยู่รอบตัวเป็นพลังงั้นให้มันชื่อทันเดอร์แล้วกันและนางเอกก็ควักมือถือมาจะถ่ายรูปครับพระเอกก็บอกว่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายเดี๋ยวคลิปมันหลุดจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้พากันขึ้นมังกรบินเข้าไปที่รังนะครับเพื่อให้นางเอกเลือกมังกรของตัวเองและมันก็จะมีมังกรมาเล่นกับนางเอกเยอะแยะเลยแต่มันมีมังกรด้วงไอ้พวกนี้จะดุหน่อยครับอยู่ด้านล่างแล้วนางเอกเนี่ยก็เข้าไปโดนมังกรด้วงไล่ออกมา จากนั้นพระเอกก็เข้ามาช่วยครับแต่มังกรด้วงเนี่ยมันก็ได้โจมตีใส่ทำให้ทั้งคู่ต้องแยกจากกันและนางเอกหนีไปคนเดียวครับทำให้เธอตกลงไปด้านล่างตรงพื้นที่แตกด้านล่างของถ้ำมันก็มีถ้ำซ้อนอยู่ด้านล่างตรงด้านล่างนั้นนางเอกก็ได้เจอเข้ากับมังกรน้ำไฟเป็นมังกรคู่แฝดติดอยู่ข้างในกับเธอเหมือนกันไปไหนไม่ได้พระเอกก็ได้ไปชะโงกหัวถามว่าเป็นไงบ้างดีไหมอาการนางเอกก็เลยบอกว่าติดอยู่ข้างล่างกับมังกรพระเอกก็เลยคิดแผนจะระเบิดพื้นตรงนี้แต่นางเอกเนี่ยบอกว่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวพื้นของถ้ำจะถล่มมาทับเธอและนางเอกก็คิดแผนครับว่าเธอจะฝึกมังกรน้ำแข็งกับไฟซึ่งพื้นที่เธอยืนอยู่มันเป็นธาตุแข็งๆเป็นธาตุอะไรไม่รู้แต่มันแพ้น้ำแข็งบวกกับไฟครับเวลาที่โดนพลังของไอ้สองตัวนี้ธาตุนี้มันก็จะแตกสลายนางเอกก็เลยแนะนำให้มังกรน้ำกับไฟว่าทั้งคู่เราต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมจากนั้นนางเอกก็ขอเป็นเพื่อนกับมังกรคู่แฝดทำให้ตอนนี้นางเอกสามารถจับมังกรได้แล้วอย่างกับโปเกมอนและมังกรของนางเอกคู่แฝดก็ได้พามันปล่อยพลังเพื่อที่ขึ้นไปด้านบนครับยิงน้ำแข็งกับไฟแล้วก็ตูมพระเอกก็เฮ้เฮ้ออกมาได้ไงอะแล้วพระเอกก็ได้ถามชื่อมังกรจากนางเอกครับนางเอกก็บอกว่าตัวสีฟ้าชื่ออูส่วนตัวสีแดงชื่อเวยเวยมังกรจีนนี่หว่าจากนั้นนางเอกและพระเอกก็ได้พากันกลับบ้านครับทั้งคู่ได้มังกรแล้วแต่ทางเข้าเนี่ยมันก็ถูกปิดเพราะว่าแผ่นดินมันชอบหวั่นไหวและพระเอกก็คิดขึ้นได้ว่านี่มันไม่ใช่แผ่นดินไหวแน่ๆมันต้องมีมังกรตัวใหญ่สร้างรูหรือเปล่าแล้วพระเอกกับนางเอกก็ได้พากันไปหาทางออกทางอื่นแต่นางเอกเธอก็ตาไวครับเห็นมังกรด้วงสีฟ้ากำลังบาดเจ็บอยู่พระเอกก็เลยจะเข้าไปช่วยครับนางเอกก็ได้บอกว่าอย่าเลยไอตัวเนี้ยพันนี้มันดุไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เราก็โดนโจมตีมาสรุปพระเอกมันก็ไม่ได้ช่วยครับเพราะว่ามังกรตัวนี้มันยิงไฟใส่พระเอกกับนางเอกก็เลยกลับมาตั้งหลักพระเอกก็ดูแล้วว่าตอนนี้มันน่าจะบาดเจ็บเราต้องกลับไปเอาชุดพยาบาลที่ศูนย์วิจัยเดี๋ยวกลับกันก่อนแล้วค่อยมาช่วยมันอีกทีจากนั้นพระเอกก็ได้พากันออกมานะครับและพระเอกกับนางเอกก็รีบคลานไปเอาชุดปฐมพยาบาลแล้วเขาก็เจอเข้ากับสมชายสมชายเนี่ยก็เห็นพระเอกก็ถามว่าเอ้ยไปไสไปด้วยแก๊งเด็กปิดเทอมไม่มีอะไรทำนะครับจากนั้นนางเอกก็บอกว่าเรากำลังจะไปช่วยมังกรมันกำลังบาดเจ็บอยู่สมชายก็ขอไปด้วยง่ายๆเลยเขาไม่สงสัยเลยว่ามังกรจะมีจริงหรือเปล่าแต่เขาบอกอยู่ว่าเขาเคยรักษาสัตว์มาก่อนและปู่ของเขาก็เป็นหมอสัตวแพทย์พระเอกก็เลยได้พาสมชายมาอยู่ในแก๊งแล้วก็บอกว่าแก๊งของเรานั้นจะไม่เปิดเผยข้อมูลนี้กับใครเรื่องมังกรเดี๋ยวมังกรมันจะถูกล่าสมชายก็บอกว่าแน่นอนเชื่อใจเขาได้เลยเพราะเขานั้นชอบทหารมากๆทหารเชื่อใจได้อยู่แล้วและพระเอกก็ได้พาไปดูมังกรแพนด้าก่อนเลยและนี่ก็คือเจ้ามังกรแฝดน้ำแข็งกับไฟหลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้พากันไปช่วยมังกรครับสมชายเห็นก็รีบเข้าไปช่วยมังกรทันทีแต่มังกรด้วงมันก็ยังโจมตีอยู่ครับแต่สมชายเขาไม่กลัวเขาเลยรอจังหวะที่มังกรด้วงมันเผลอและสมชายก็เข้าไปฉีดยาชาแบบง่ายๆพอมังกรมันโดนฉีดไปมันก็อารมณ์ดีครับฟินสมชายก็ไปลูบหัวแล้วเขาก็ค้นหาต้นเหตุของอาการตอนนี้มังกรมันก็ไว้ใจสมชายแล้วแล้วสมชายเขาเจอเข้ากับสาเหตุครับเศษหินมันแทงเข้าไปที่ปีกของมังกรพอสมชายดึงออกมังกรก็บินใหญ่เลยแล้วปีกมันก็เป็นแมลงครับมังกรด้วงเพื่อนๆชอบไหม และเจ้ามังกรด้วงตัวนี้มันก็เป็นเพื่อนกับสมชายครับตอนนี้แก๊งพระเอกได้มังกรกันไปแล้วสามตัวและมันก็มีมังกรที่หายตัวได้แอบตามพระเอกมาครับตัดภาพมาที่น้องแว่นน้องแว่นก็เป็นคนที่ไม่ชอบออกไปไหนครับเธอไม่มีเพื่อนไม่ชอบออกไปเล่นข้างนอกเธอได้แต่แอบดูกล้องวงจรปิดตลอดจนเจอเขากับพระเอกเธอก็สังเกตว่าพระเอกเนี่ยมันออกไปไหนไม่รู้ทุกวันมันดีดแล้วก็ตัดภาพมาที่แม่ของน้องแว่นนะครับเธอเข้ามาบอกว่าออกไปเล่นกับเพื่อนบ้างหนูวันๆอยู่แต่บ้านเล่นแต่คอมช่วยกรอกน้ำบ้างหรือเปล่าและแม่ของน้องแว่นก็ชวนน้องแว่นออกไปเล่นกับเพื่อนข้างนอกนะครับแล้วก็จะชวนให้น้องแว่นออกไปข้างนอกน้องแว่นบอกเธอไม่ไปแม่ของเขาก็ได้ออกไปก่อนนะครับเพราะทิ้งไฟฉายไว้ให้เผื่อห้องมันไฟดับอีกจากนั้นน้องแว่นก็คิดได้ว่าออกไปหาพวกพระเอกดีกว่าไปตามแอบดูว่าพระเอกนั้นออกไปเที่ยวไหนตัดภาพมาที่พระเอกนะครับเขาก็ได้ยินเสียงน้องแว่นออกเรียกตามหาก็เลยพากันบินไปดูครับน้องแว่นนี่ก็เดินไม่รู้เรื่องเลยนะครับเข้าไปในป่าใช้ไฟฉายส่องพวกพระเอกและมังกรก็ได้พากันตามหลังน้องแว่นไปติดๆและน้องแว่นก็ไปหาพระเอกแถวแถวรูถ้ำแต่ก็ไม่เจอครับพอเธอจะกลับบ้านหันมาเธอก็เห็นมังกรอยู่เต็มหลังเธอเลยน้องแว่นก็ได้รีบหนีครับเพราะว่าเห็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกิ้งก่ายักษ์วิ่งหนีโอ๊ยตกใจโอ๊ยกระป๋อมพระเอกก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันไปดูน้องแว่นก่อนนะพวกนายเอามังกรไปเก็บก่อนแม่งสั่งให้มังกรไปเก็บเป็นรถเลยด้านน้องแว่นเธอก็รีบหนีกลับมาบ้านครับและมังกรหายตัวมันก็แอบตามเข้ามาในบ้านเธอจากนั้นน้องแว่นก็ไปเจอของในบ้านขยับได้เธอก็ตกใจหนีไปนอนคุมโปงคิดว่าผีหลอกแล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเรื่องนี้พระเอกจะต้องสร้างเรื่องขึ้นมาแกล้งเธอแน่ๆเลยต้องใช้ special effect อะไรบางอย่างแต่พอน้องแว่นเอาผ้าห่มออกเธอก็เจอเข้ากับผีเฮ้ยไม่ใช่มังกรหายตัวครับสีสวยมากๆและน้องแว่นเธอก็วิ่งหนีจะออกจากบ้านครับเปิดมาก็เจอกับพระเอกและพระเอกก็เข้ามาหาเธอเพื่ออธิบายเรื่องราวน้องแว่นก็บอกใหญ่เลยว่าเธอเจอเข้ากับตัวเงินตัวทองในห้องจะเรียกกู้ภัยดีไหมจากนั้นมังกรแพนด้าก็ได้ตามเข้ามาบนหลังคาครับน้องแว่นก็ตกใจพระเอกบอกว่าอย่าตกใจไปนี่คือมังกรและน้องแว่นเธอก็วิ่งหนีเข้าไปสะดุดหางมังกรครับและน้องแว่นก็ล้มมังกรเนี่ยมันก็เจ็บหางครับโดนเหยียบร้องเสียงดังใหญ่เลยปล่อยเป็นคลื่นเสียงนี่คือท่าไม้ตายอีกอย่างหนึ่งของมังกรล่องหนพระเอกก็ได้อธิบายต่ออีกว่านี่คือมังกรทั้งหมดเลยที่เราเห็นจากนั้นน้องแว่นก็รีบจะไปฟ้องแม่เรื่องมังกรครับพระเอกก็บอกว่าไม่ได้นะเดี๋ยวความลับมันจะรั่วไหลและมังกรของเราจะถูกล่าตัดมาที่ด้านแม่ของน้องแว่นพอเขาเปิดประตูมาเขาก็ได้ช็อกใหญ่เลยครับไม่ได้ช็อกเรื่องมังกรแต่ช็อกว่าอ้าวนี่ลูกฉันมีเพื่อนแล้วเหรอพระเอกก็ได้บอกว่านี่แหละครับเพื่อนผมเรากำลังเล่นซ่อนหากันอยู่คุณแม่และแม่น้องแว่นก็ได้พาพวกพระเอกไปนั่งกินขนมครับจากนั้นเพื่อนแม่ก็ได้เวฟป๊อปคอร์นเอามาให้พวกเด็กๆแต่ว่ามังกรล่องหนมันได้คาบไปแดกหมดเลยสมชายมันก็อดกินครับแต่แม่น้องแว่นก็ได้หันมาบอกโอ้โหสมชายกินเก่งมากลูกไม่เกรงใจเลยนะสมชายก็บอกว่าได้ครับผมกินเองก็ได้ผมยังไม่ได้กินเลยผมหิวข้าวแล้วแม่ของน้องแว่นก็ออกไปเที่ยวกันต่อนะครับจากนั้นพระเอกก็พากันจับมังกรล่องหนแต่ว่ามังกรเนี่ยมันหายตัวไปครับไม่ยอมให้พวกพระเอกจับตัววิ่งตามหาติดแต่น้องแว่นพระเอกก็ได้บอกว่าตอนนี้พวกเรามีมังกรกันหมดแล้วเหลือแต่เธอนะมังกรหายตัวมันคงอยากอยู่กับเธอแล้วพระเอกก็ได้ชวนน้องแว่นมาจับมังกรครับลองให้น้องแว่นยื่นมือไปข้างหน้าถ้ามังกรเลือกเรามันจะเอาหัวมันมาแตะที่มือของเราสรุปน้องแว่นได้มังกรหายตัวไปอยู่ด้วยครับตอนนี้แก๊งพระเอกก็ได้มีมังกรครบทีมแล้วครับสี่คนอ้ายมาสี่คนแล้วก็มีมังกรสี่ตัว โดยมังกรหายตัวนี่ก็น่ารักมากๆนะครับมันไม่มีเพื่อนตอนนี้มันมีแล้วมันก็วิ่งล้อมอ้อนมังกรสามตัวใหญ่เลยตอนนี้พวกเราคือวัยรุ่นมังกรและพระเอกก็ได้เจอเข้ากับแผ่นดินไหวครับแต่ว่ารอบนี้มันแรงสุดๆแล้วแม่พระเอกก็ได้เรียกทุกคนมาประชุมแม่พระเอกบอกว่าตอนนี้แผ่นดินมันไหวมากๆทำให้ศูนย์วิจัยฐานของเราทั้งหมดมันเสี่ยงที่จะถล่มลงไปข้างล่างวิธีแก้ตอนนี้วิธีสุดท้ายก็คือโดยตัวของแม่จะพาทีมของแม่เอาระเบิดลงไประเบิดอุดรูด้านล่างแล้วแผ่นดินไหวมันก็จะลดลงแต่พวกพระเอกก็ช็อกนะครับแล้วพากันมาประชุมแยกบอกว่าถ้าแม่พระเอกลงไประเบิดรูนั่นจริงๆมังกรในรังมังกรจะได้รับอันตรายแน่ๆพวกพระเอกก็เลยพากันกลับมาที่ถ้ำครับเพื่อบอกให้มังกรหนีไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวที่นี่จะถูกระเบิดแล้วแล้วพวกเขาก็ได้บอกลามังกรของพวกเขาเองพระเอกก็บอกว่าแล้วเราจะมาพบกันใหม่แก๊งพระเอกก็บอกลามังกรแล้วก็ให้ย้ายรังนะครับส่วนแม่ของนางเอกก็ได้เตรียมที่จะระเบิดถ้ำแล้วครับจากนั้นพระเอกก็เตรียมที่จะหนีเหมือนกันแต่ว่าพระเอกเขาก็ได้เห็นมังกรตัวใหญ่สีดำบินขึ้นมาแล้วก็เจาะรูจนแผ่นดินไหวพระเอกก็บอกไอ้นี่แหละตัวการตัวดีเลยมังกรตัวใหญ่สีดำด้านแม่ของพระเอกก็เตรียมจะระเบิดรูครับพระเอกก็กลับไปหามังกรของเขาแต่ปากถ้ำนั้นถูกปิดเพราะแผ่นดินมันไหวแม่ของพระเอกก็ได้ระเบิดรูไปหนึ่งทีเปาะมังกรตัวใหญ่เนี่ยมันได้ยินมันก็รีบบินเข้าไปที่จะฆ่าแม่พระเอกนะครับพระเอกจึงส่งสัญญาณเรียกให้เจ้ามังกรแพนด้าออกมาและมังกรตัวใหญ่ก็ถึงตัวแม่พระเอกก่อนครับเธอก็โดนโจมตีเข้าให้แล้วจากนั้นมังกรแพนด้าและพวกแก๊งก็ได้ใช้สายฟ้าระเบิดพลังหินออกมาช่วยพระเอกได้ครับพระเอกก็ได้ส่งสัญญาณให้รวมตัวกันด้านมังกรตัวใหญ่สีดำกำลังจะพ่นไฟใส่แม่พระเอกพระเอกก็ได้มายิงสายฟ้าใส่นะครับทำไมมังกรมันหันไปเล่นพระเอกแทนแต่มังกรของพระเอกเนี่ยเขาก็เก่งมากๆครับไอ้มังกรพันนี้มันเป็นมังกรที่เก่งที่สุดแล้วมันก็สามารถโจมตีและบินหนีได้พระเอกก็ต่อสู้กับมังกรใหญ่ยักษ์พร้อมกับช่วยแม่ของเขาไปด้วยพระเอกก็ได้ช่วยแม่ของเขาได้ครับและเตรียมกำลังจะหนีพร้อมกับโจมตีมังกรไปด้วยแต่มังกรตัวใหญ่ก็ตามพระเอกทันแต่ว่านางเอกก็ได้พาแก๊งมาช่วยพระเอกทันครับตอนนี้ทั้งสี่ได้รวมพลังกันลุมมังกรตัวใหญ่ตัวเดียวแต่ว่ามังกรตัวใหญ่มันไม่เป็นไรเลยและพลังของมังกรฝั่งพระเอกก็ใกล้จะหมดแล้วแต่แล้วมังกรล่องหนมันก็ได้ใช้ท่าไม้ตายขึ้นเสียงครับทำให้มังกรตัวใหญ่มันเสียหลักเพราะว่าตัวนี้มันแพ้คลื่นเสียงครับพระเอกก็ได้คิดแผนใหม่ให้มังกรล่องหนยิงคลื่นเสียงต่อไปเรื่อยๆจนมังกรตัวใหญ่มันแพ้ครับแต่มังกรตัวใหญ่มันไม่ยอมตายดีมันก็ได้ดึงพระเอกลงไปด้วยนางเอกก็ได้พากันช่วยพระเอกแต่ไม่ทันครับพระเอกลงไปด้านล่างนางเอกกำลังจะเสียใจว่าพระเอกนั้นตายแล้วไม่บอกตูสักคำแต่พระเอกก็ขึ้นมาบอกตูยังไม่ตายเพราะว่าเขาหนีมาได้และพระเอกมันก็สงสารมังกรตัวใหญ่นะครับบอกว่ามันคงมีเหตุผลของมันลาก่อนมังกรนักเจาะรูด้านแม่ของพระเอกก็ภูมิใจใหญ่เลยว่าตอนนี้เธอสามารถแก้ปัญหาแม่แผ่นดินไหวได้แล้วแต่จริงๆพระเอกแก้ปัญหานะนักวิทยาศาสตร์ก็พากันงงครับว่าตอนนี้ไม่มีแผ่นดินไหวแล้วและพระเอกก็ไปกอดแม่ของเขาด้านแก๊งของพระเอกและแก๊งมังกรก็ได้พากันมาทำสัญลักษณ์ร่วมกันว่าเราคือพวกเดียวกันวัยรุ่นมังกรด้านมังกรแพนด้าเขาก็ได้พ่นสัญลักษณ์ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับตาไวกิ้งตาเดียวที่อยู่กับหมวกของพระเอกตานี้มันมาตั้งแต่ภาคแรกเลยครับแล้วหนังก็จบลงและนี่ก็คือตำนานบทใหม่ของวัยรุ่นมังกรหากใครชอบกดติดตามช่องตีนแมวด้วยครับ